ในการที่เราทำเพจสร้างตัวตนหรือสร้างแบรนด์ของตัวเองเนี่ยจริงๆมันมีปัจจัยหลายอย่างเยอะแยะมากมายเลยคือทำยังไงให้เพจเราแตกต่างและประสบความสำเร็จโดยเร็วทำยังไงให้คอนเทนต์ของเราไปถึงผู้คนจำนวนเยอะๆ วันนี้ผมมี coaching private กับนักเรียนท่านหนึ่งคือนักเรียนท่านนี้ต้องบอกก่อนว่าประวัติน่าสนใจมากๆคือทั้งคว้ารางวัลประสบความสำเร็จในสายงานของตัวเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อฟลอยการธิดาปทุมนันท์ค่ะ เจ้าของเพจครูฟอย ก็มี TikTok มี Instagram ด้วยนะคะ
คุณฟอยช่วยเล่าหน่อยว่าความสำเร็จของคุณฟอยเนี่ยในด้านงานศิลปะเนี่ยคือสำเร็จได้รับรางวัลอะไรบ้าง
ก็คือถ้าตั้งแต่เด็กก็คือมีการแบบชนะเลิศศิลปะเด็กของเอเชียค่ะ แล้วก็พอโตขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยก็มีทั้งชนะเลิศของการทำแบรนด์เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็การทำหนังสือเด็กค่ะ แล้วก็ไปชนะที่ญี่ปุ่นก็เป็นตัวแทนของ Young Designer ค่ะ ที่ได้ไปประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันสิบเก้า เลยค่ะ
วันนี้ที่เราเรียนกันเรียนในเรื่องของการสร้างแบรนด์ในเรื่องของการทำคอนเทนต์ต่างๆคือพอเรียนแล้วแบบไฟลุกมากคือพอผมเห็นคือแบบเป้าหมายและเห็นสิ่งต่างๆที่เราวางแผนกันคือแบบสุดยอดมากๆวันนี้ที่เราเรียนกันเป็นไงบ้างครับคุณฟอย
ปลดล็อกใช้ใช้คำว่าปลดล็อกเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนแรกแอบอึดอัดแบบมันเหมือนแบบไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาระดับหนึ่งเหมือนเราค่อนข้างผ่อนคลาย เราก็ได้ปลดล็อกว่าเฮ้ยนี่แหละคือสิ่งที่เราตามหา แต่ว่าตอนนั้นยังไม่รู้ว่าคืออะไร มันไม่รู้ว่าแก่นของมันคืออะไร แต่พอได้มาหาคุณเคแมนแล้วก็ได้ปลดล็อก skill เหมือน skill บางอย่างที่อยู่บนสมองของเราแล้วแบบโอ้โหรู้สึกดีมากแล้วรู้สึกว่ามีพลังในการไปทำต่อได้
ในการที่เราทำเพจสร้างตัวตนหรือสร้างแบรนด์ของตัวเองเนี่ยจริงๆมันมีปัจจัยหลายอย่างเยอะแยะมากมายเลยคือทำยังไงให้เพจเราแตกต่างและประสบความสำเร็จโดยเร็วทำยังไงให้คอนเทนต์ของเราไปถึงผู้คนจำนวนเยอะๆเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผมสอนผมสอนจากแก่นและแกะลึกมาจากสิ่งที่ผมทำในเพจใครที่มาเรียนกับผมเนี่ยคือผมจะทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งการบ้านแล้วก็กลับไปมีการติดตามผลถ้าเกิดว่าใครเขาสนใจคุณฟอยมีอะไรอยากจะแนะนำไหมครับว่าถ้าเกิดอยากจะมาเรียนกับผม
มาเลยค่ะ ไม่ต้องตัดสินใจนาน ถ้าตัดสินใจนานใช้ความคิดเยอะ ใช้หัวใจของคุณดีกว่าค่ะ มาแล้วคุณจะแบบเหมือนได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดแน่นอน
สำหรับใครที่สนใจตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษก็สามารถทัก inbox และติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้เลยครับยังไงก็ฝากไปติดตามคุณฟอยด้วยครับครับสวัสดีครับ